สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวข้าพเจ้าก็ห่างเหิน ห่างเหินทางธรรมะไม่ได้ห่างเหินทางธรรมะแต่ห่างเหินในการแสดงออกไปประมาณปีฝ่า เมื่อปีพศหกเจ็ดประมาณเดือนเมษายนก็ได้เคยอธิบายธรรมะครั้งแรกแล้วก็ออก YouTube แต่แต่เล่นไม่เป็นกดไม่เป็นก็ เอ่อผ่านพ้นไป ก็จากวันนั้นก็มาถึงวันนี้วันนี้ก็จะมาแสดงธรรมให้ท่านทั้งหลายได้ได้รับฟังก็เป็นเรื่องใหม่ๆหลังจากที่ห่างหายไปปีก็ความรู้ความเข้าใจก็วิ่งเข้ามา ก็ก็จะได้นำมาแสดงให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วก็ข้าพเจ้าขออนุญาตอยู่ด้านหลังโทรศัพท์เพื่ออธิบายอธิบายตัวหนังสือในกระดานดำเนี่ยเป็นเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวแสดงเป็นเรื่องราวนะอ่าอ่าก็อ่าข้าพเจ้าขออนุญาตอยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลังกล้องเนี่ยอันนี้นะธรรมะเปิดโลกธรรมะเปิดโลกก็อันนี้ก็อธิบายให้ละเอียดเลยก็จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะเขียนให้เข้าใจว่าธรรมะเป็นยังไงอืมครับนี่ตอนนี้ <coughs> ให้ดูเลยนะทำทำเป็นที่ไม่มีสระอาเนี่ยทอทงรอเรือรอเรือและมอม้า